มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีจัดซ้อมใหญ่พิธีรับพระราชทานปริญญาบัตรบัณฑิตประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่หอประชุมอาคารกิจกรรมนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรคณิสราธัญสุนทรสกุลอธิการบดีกล่าวแสดงความยินดีและให้โอวาทแก่บัณฑิตใหม่ที่สำเร็จการศึกษาและจะเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พร้อมกล่าวแสดงความยินดีและชื่นชมกับความสำเร็จของบัณฑิตทุกระดับที่เข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรในปีนี้อันแสดงให้เห็นว่าบัณฑิตทุกคนมีความพร้อมทั้งด้านความรู้ประสบการณ์คุณธรรมการประพฤติปฏิบัติตนขอให้บัณฑิตราชภัฏอุดรธานีทุกคนภูมิใจในความเป็นบัณฑิตราชภัฏเป็นแบบอย่างที่ดีดำรงตนอยู่ในขนบธรรมเนียมอันดีงามมีความตระหนักและนำคุณค่าที่มีอยู่ในตนช่วยกันทำประโยชน์พัฒนาท้องถิ่นและประเทศชาติให้เจริญก้าวหน้าอย่างยั่งยืนต่อไป สำหรับในปีนี้มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีกำหนดการฝึกซ้อมพิธีรับพระราชทานปริญญาบัตรประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ถึง สิบแปด สิงหาคมที่ผ่านมาและพิธีซ้อมใหญ่ สิบเก้า สิงหาคมที่ผ่านมาและรับพระราชทานปริญญาบัตรในวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา มีบัณฑิตเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรรวม เก้าร้อยห้า คน